สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตาม รับชมโชติพระบ้านๆวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ เรามีพระบ้านๆนะครับ ที่เราหามาได้ ตามบ้าน คนเฒ่าคนแก่นะครับมีเวลาก็ออกไปเสาะหากันนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม มาให้รับชม และแบ่งปันกันอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นวรรณะขาวเหลืองนะครับ เส้นซุ้มจะเป็นแบบสมมาตรนะครับ ก็จะเห็นร่องรอยการกดแม่พิมพ์หรือการ ใช้องค์พระนะครับก็จะมีการสึก ก่อนไปบ้างตามกาลเวลานะครับ เกศเป็นแบบเกศทะลุซุ้มนะครับซุ้มครอบแก้วเป็นแบบอวบใหญ่นะครับองค์นี้ ทะลุซุ้มปลายขึ้นมานิดนึงนะครับ บนเส้นซุ้มจะเห็นอยู่นะครับ ใบหน้าก็จะออกเป็นรูปไข่นะครับ ลำคอเราก็จะเห็นลำไหลนะครับแล้วก็ ไหล่ แล้วก็แขนที่ทิ้งลงมาทั้งสองข้างนะครับ หน้าตักและฐานทั้ง3ชั้นนะเราจะเห็น ตามรูปเลยนะครับ ก็จะมี เห็นร่องรอยตามซุ้มนะครับ จะมีการ สึกกร่อนไปบ้างตามกาลเวลานะครับ อาจจะเกิดจากการกดแม่พิมพ์หรือการใช้ ก็เป็นไปได้นะครับ พระองค์นี้ผนังคูหาก็จะเห็น รอย แยกนะครับแต่ว่า จะมีการซ่อมแซมตัวเองไปแล้วนะครับที่ผนังคูหา จะไม่ใช่แยกแบบแตกห้านะครับ จะเป็นลักษณะการแยกแบบนี้ครับ เหมือนกับการแห้งตัวนะครับ ไม่ถึงกับแยกเขาจะเป็นรอยลานเหมือนรอยลานนะครับ อย่างนี้คือร่องรอยนะครับให้เราได้เห็นเนื้อชั้นใน เนื้อด้านในองค์พระชัดเจนนะครั้งนี้ ร่องรอยที่เกิดจาก การกดแม่พิมพ์หรือการใช้ก็จะมีให้เห็นนะครับ และก็ร่องรอยการยุบ แห้งของผิว ด้านนอกนะครับจะเห็นเป็นรอยลาน แต่รอยนี้ไม่แยกออกจากกันนะครับ ก็จะมีความเก่าให้เห็นนะครับ ด้านข้าง นี่ด้านหลังจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย เป็นร่องนะครับ ให้เราได้เห็น ให้เราส่องดูใกล้ๆนะครับ ว่าร่องนี้เป็นร่องอะไรนะครับ มีธรรมชาติแค่ไหนนะครับ เก่าครับ เพื่อนๆพี่ๆลองดู ร่องรอย ที่หลุดล่อนไปนะครับ อาจจะเป็น พวก มวลสารที่เกี่ยวกับเป็นพืชอินทรีย์นะครับ ก็ถึงกาลเวลาก็จะหลุดล่อนไปนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมาดูกันใกล้ๆนะครับ ข้างหลังนี่สวยงามมากนะครับ ตรงนี้ ครับ สวยงาม เก่า แน่นอนนะครับ ด้านหน้าครับ ร่องรอยความเก่ามีให้เห็นนะครับ ครับด้านข้าง ด้านข้างทั้งสี่ด้านนะครับ ให้เห็นแล้วนะครับ ด้านหลังนี่สวยงามมากครับ พระใหม่ทำไม่ได้แบบนี้อยู่แล้วครับ ต้องใช้กาลเวลาเท่านั้นนะครับ ถึงจะเห็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ ครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ครับด้านหลังครับ ครับสนใจ สอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ สวยงามครับองค์นี้ เป็นพระที่ดูง่ายอีกองค์หนึ่งนะครับ สนใจสอบถามมาที่เบอร์โทรนะครับด้านบนนะครับ โชติพระบ้านๆนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และกดถูกใจ กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ